สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราซีหนุ่มในเชฟร้อนฟาร์มรัก
เดี๋ยว
ครึ่งตัว
มันไม่ตึง มันไม่รู้สึก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับพวกเราเชฟร้อนฟาร์มรัก
รายการเชฟร้อนฟาร์มรัก
เมื่อนี้
วันนี้
ผมมีของขวัญมาให้
มีของขวัญมาให้
เด็กน้อยผู้หนึ่ง
เด็กน้อยคนหนึ่ง
ผมได้สัญญากับเขาไว้ว่า
ได้สัญญาว่า
ผมจะให้ของขวัญเขา
อีหยังล่ะ
ผมจะให้ของขวัญเขา
ผู้ใด
น้องมิมี่
มีมี่
ในฐานะที่น้องมิมี่ทำคะแนนสอบได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ตามสัญญา
สาว สาวทางไหน
สาวอุดรครับ
เออ มื้อนี้นะครับเฮาบ่ได้มีอาหารหรือมีหยังแต่เฮามีของขวัญมาฝาก อยากรู้บ่ครับว่าอีหยัง อันนี้คืออีหยัง
อันนี้คือของขวัญทำมือครับ
อีหยังครับของขวัญทำมือ
มันคือของขวัญที่ทำด้วยมือของผมเอง
อยากรู้ไหมครับ
แต่เก็บไว้เป็นความลับก่อนนะครับ
อยากเบิ่งบ่
บอกครับ
เอาผมสิเปิด
เก็บไว้ให้น้องเบิ้งผู้เดียว
บ่ได้ผมสิเปิดให้เบิ่ง
แล้วพี่จะส่งให้นะครับ
เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ
หยิบมาหยิบมาไม่หยิบคนละข้างดิผมจะได้รู้อ่ะ มันคือ มันคืออย่าง ของขวัญทำมือ อืม ตึงๆนะครับคุณหนุ่ม มันตึงนะครับ ตึงไหมครับ อันนี้สำหรับน้องมิมี่ มันเอาตัว F ออกไปสิครับเขาจะได้รู้ว่า for you ได้ครับให้คุณสุภาพกับเรื่องนิดนึงให้เกียรติผมหน่อยมือจริงๆโอเคครับ ไม่ใช่คุณต้องฝั่งนี้ อ่าคุณ you know you know นี่นะครับอันนี้พี่ทำเอง กล้องจะได้เห็นว่า for you
น้องมิมี่ครับระวังนะครับไออีกบ่โดนก็สิได้ของขวัญชิ้นนี้ไปจังใดก็ติดตามรายการเชฟร้อนฟาร์มรักนะครับ
ขอบคุณนะครับ
อันนี้เรา อ่ะซีครับ ในหนึ่งปีมีสิบสองเดือน ไม่ทราบว่าคุณชอบเดือนอะไรครับ
ผมเหรอครับ ชอบเดือนกุมภาครับ
ทำไมอะครับ
เพราะมันเป็นเดือนแห่งความรัก
เอ้ทุกเดือนก็เป็นเดือนแห่งความรักนี่ครับ
แล้วคุณชอบเดือนอะไรครับ
ผมชอบเดือนมกราครับ
ทำไมถึงต้องเดือนมกราครับ
มกรามากับรักครับผม
ฟักมึงไก่
ไอ้โม่ไอ้
มุกอะไรของมึงเนี่ย มึงมีมุกเยอะไหนดูดิในกางเกงมึงเนี่ย
ไอ้พวกไข่ผมนี่แหละ คุณรู้ไหมว่าไข่อะไรแพงที่สุด
เอาวะ ไข่อะไรครับ ไข่อะไรแพงที่สุดครับ
คิดดูสิ
ไข่หงส์
ไม่ใช่
ไข่ห่าน
ไม่ใช่
ไข่เป็ด ไข่เหี้ย
อ้าวสายแล้วกูจะตอบอะไร
เอา
ท่านผู้ชมครับ พบกับเรารายการเชฟร้อนความรัก อี พี สอง ณ ภูเก็ตนะครับ Coming soon เร็วๆนี้
ขอบคุณนะครับ ช่วยติดตามด้วยครับ
สำหรับคนอีสานนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมติดตามพวกเข้าสองคน บาวกาฬสินธุ์และบาวอุบลจังใดกับเป็นกำลังใจให้เฮาด้วยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มึงก็แบบสวัสดีครับก็เป็น
สวัสดีครับ เป็นไหมครับ
ขอบคุณครับ